สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมจะมาซ้อมมือเบเบดเฟกเพื่อคัดหาตัวที่ดีไปแข่งชิงรางวัลเบเบดแท้กับพี่ๆที่บ้านพี่เบนซ์นะคะเพื่อนๆ นี่มาดูรางวัลสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือเบเบดที่เราจะใช้เป็นรางวัลในการแข่งนะคะ มีสามตัวเลยนะคะเพื่อนๆ ที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามนะคะ เอ๊ว่าแต่น้องโก๊ะไปไหนเนี่ยน้องโก๊ะครับน้องโก๊ะครับ
ครับพี่แอมเปิดตัวน้องโก๊ะก่อน
โอเค ขอเชิญพบกับน้องปิ๊กศรีธัญญา โอ้โห เปิดตัวกลางสายฝนเลยนะ อือหือ ฟัง
พ่อขอเพลงหน่อยครับ
ดูโอ้โหกำลังเท่เลยครับน้องโก๊ะ
นี่
โอ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เอาเอาเอา
หลุดกระแทกเต็มหน้าเลย นี่ เยอะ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 นี่ โอ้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  นี่ น้องโก้มาแล้วครับ โอ้โหพี่แอมก็น่าจะตั้งชื่อให้น้องโก้ดีๆซะหน่อยโอ้โหน้องโก้อะไรสีธัญญา
น้องโก้ไม่ชอบเหรอครับ
ไม่ชอบครับ
พี่แอมว่ามันก็เหมาะกับน้องโก้ดีนะ
ไม่เหมาะเลย
แล้ววันนี้มาธีมอะไรเนี่ย
เดิมมวยไทยครับพร้อมจะน็อกพี่แอม นี่
โอ้โห ตีมวยไทยแต่ว่าหลังๆพี่เห็นน้องโก้เต้นสะบัดเอวใหญ่เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
มามานั่ง
โอเคครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแกะเบเบดเฟคของเราก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับ
นี่ดูของพี่แอมนะคะเพื่อนๆเป็นอ่าบาลานโนเฟ่ใช่ไหมน้องโก้
ใช่แล้วครับของก็เป็นดันมาสเตอร์ครับเป็นสี
เป็นเบเบดเฟคนะคะเพื่อนๆหน้ากล่องนี่อย่างสวยเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในมันจะตรงปกหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ
อ่า
อุ้ยพี่แอมที่ชุดสวยมาก
อุ้ยที่ชุดสีขาวด้วย
ใช่
อุ้ยอุ้ย
ตรงอยู่นะ
ก็แอบตรง อยู่นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวพี่แอมแกะให้ดู
อ่ะพี่แอมน้องโก๊ะฟังหน่อยครับ นี่พี่แอม
อุ้ย
นี่เพื่อนๆสวยมาก
อ่ะเพื่อนๆนี่มาดูก่อนอุ้ยสวยอยู่นะเพื่อนๆนี่อันนี้อะไรนะน้องโกะ
ดันมาสเตอร์ครับ
ไม่ใช่หมายถึงเขาเรียกอะไรนะ
เออบัส
ตัวของเบเบดนะคะเพื่อนๆนี่
นี่
สวยมาก แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็น ลักเชสนี่เพื่อนๆลักเชสอะไรไม่รู้นะ
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์แล้วก็บิดนะคะเพื่อนๆนี่บิดเป็นอย่างนี้นะคะ มาเดี๋ยวพี่เอ็มประกอบอุ๊ยลืมดูที่ชุด
นี่
อู้ที่ชุดเป็นแบบนี้สีน้ำเงิน
นี่ของน้องโก๊ะเป็นนี่ดันมาสเตอร์สีขาวนะครับ
อุ้ยสวยมาก
นี่แล้วก็สามหกศูนย์นี่ดักเชตสามหกศูนย์
อุ้ย ตรงปกอยู่นะคะเพื่อนๆนี่
นี่แล้วก็เป็นบิดสายป้องกันนี่เดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับ
ของพี่เอ็มประกอบเสร็จแล้ว พี่แอมก็จัดเซตแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้วิสาดรถใช่ไหมคะน้องโกะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะแล้วก็
ดันมาสเตอร์
ดันมาสเตอร์บาเซโลเน่
ใช่
อันนี้
ดันซอส
อ่าดันซอสนะคะเพื่อนๆสามตัวนะคะ
ใช่แล้วครับ ของน้องโก๊ะก็จัดเซตแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ตัวแรกไวเปอร์เทลดันมาสเตอร์แล้วก็โกเบลดากูนครับ
มาเริ่มเกมแรกกันค่ะเพื่อนๆนี่วิสาดรถ
ใช่แล้วครับ นี่ไวเปอร์เทล
อ่าพร้อมยังครับน้องโกะ
พร้อมแล้วครับ
three two one go shoot
two one go เออตีเลย
อุ้ยฟังเสียงฟังเสียง
นี่
ไปไอเหลืองว่าไงไปเลย
เออ เอาดีๆนะไวเปอร์เทล
อุ้ยอุ้ยใครหมดแรงน้องโกะเริ่มหมดแรงพี่แอมเริ่มหมดแรง
ใช่ อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยลุ้นลุ้น อุ้ยน้องโกะหมดแรงแล้ว ใครจะหมดแรงก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
เย้พี่แอมได้หนึ่งแต้ม
โอ้ ยไม่เป็นไร เพิ่งได้แค่แต้มเดียวอย่าด่วนดีใจไปเลยครับพี่แอม
เดี๋ยวก็รู้ครับนะโกะว่าใครของแท
น้อง้โก้ไงของทะเล
เดี๋ยวก็รู้
อู้
นี่ตาที่สองดันมาสเตอร์
นี่ดันมาสเตอร์เหมือนกัน
ของพี่แอมเป็นบาเซโลเน่นะคะ
ใช่
มาพร้อมยังครับ
ที เอ้ย
three two
two
one go shoot ไปไป
one go
อุ้ยทำไมของของนโกเสียศูนย์อุ้ย
เฮ้ย
เย้
เย
นโกตอนนี้พี่แอมได้สองนะคะเพื่อนๆนโกได้ศูนย์ไข่ต้มได้กินไข่ต้ม
้ ใช่แล้วครับ นี่งั้นพี่แอมเริ่มเจอนี่ นี่โกเบลดากูนนี่หมุนซ้ายด้วยนะ
โอ้ยอีไซบายคลี
อะไรอะพี่แอมนะโกไม่โกนะ
ไม่ไม่ get หรือเปล่าคะนโก
เออ นะโกไม่ get นะพี่แอม
นโกไม่ต้อง get หรอกครับนโกนี่ของพี่แอมดันซอสมะเขือเทศมายองเนส
อ่าดันซอสเฉยๆนี
มาพร้อมจะเจอกันมานานแล้ว
่ สามสองหนึ่งโก
ชุดอ้าว ไป เอ้าเอ้ามันวิ่งไม่หยุดเลยเดี๋ยว
อ่ะพี่แอมพี่แอมออกนอกสนามน้องโก๊ะได้แต้มนะเพราะว่าน้องโก๊ะปรับแพ้เลย
แม้ตอนนี้น้องโกก็ได้แค่สามครับน้องโก
เฮ้ยพี่แอมก็ได้แค่สองเฮ้
ตอนนี้ เฮ้ย
ย
ไปวนใหม่
นี่ วนมา
นี่ของพี่แอมอะไรนะวิสาลอส
เออ ใช่ครับของน้องโก๊ะไวเปอร์เทล
วิสาลอส อุ้ยลุ้นอ่ะเพื่อนๆน้องโกอีกหนึ่งคะแนนก็จะชนะแล้วว่ะ
Three two one go
Three two one go shoot ไปจ้าไป
โอ้โหตอนนี้ชนกันแล้วครับใส่ศอกแทงแทง
ไอเหลืองว่าไง โอ้โห
เอาเลยเอาเลยตีลักเช็ดให้หลุดเลย
มาตีมวยเลยภาคแบบมวยเหรอครับน้องโก
นี่ นี่ นี่นี่ แทงเข่านี่
ไปไปอุ้ยน้องโกหมดแรงว่าไงครับน้องโกหมดแรงอ่ะครับ
เจาะ เจาะเจาะยางเจาะปักเจาะเจาะ
อุ้ยอุ้ยใครจะหมดแรงใครจะหมดแรง
เจาะ เจาะเจาะเจาะ
โอ้
เฮ้
เย้ พี่แอมได้
ย สาม
สี่ สาม
ตีตีหมดแรงได้สามเอ้ยตีหมดแรงได้หนึ่ง
อ่าตอนนี้พี่แอมได้สามคะแนนน่ะ
ใช่
เท่ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอบาร์เซโลเน่ของพี่หน่อย
นี่พี่แอมโชว์ก่อน
อ่ะ อะไรนะ
ดันมาสเตอร์
ดันมาสเตอร์สปริงเกอร์อ่าไม่ใช่
นี่ ไม่ใช่นั่นมันโกการ์เด้น
มา
three two one go
two one go shoot อุ้ยอุ้ย อุ้ยใครหมดแรงใครหมดแรงอุ้ยน้องโก้เสียศูนย์อ่ะอุ้ยอุ้ยเย้พี่แอมชนะได้สี่แต้ม เป็นไงคะน้องโก้
เฮ้ย
เป็นไงอะคะน้องโก้รู้หรือยังว่าใครของแท้
น้องโกร
นี่ไม่ยอมหรอกนะ
นี่กูชื่อกูชื่อ
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้องโก้กับพี่แอมจะไปคัดหาตัวดีๆเพื่อที่จะไปชิงรางวัลเบเบดแท้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็รอติดตามดูได้นะคะว่าใครจะเป็นคนได้รางวัลมา
ใช่
อ่าสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
นี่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  นี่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  บายบาย